โอเคนะครับ share screen คราวนี้โอเค มาครับพอไปอ่านหาชายหนุ่มอยู่ไหนครับคราวนี้ Grace Spring อะไรก็ว่าไปนะครับมีชายหนุ่มไหมฮะ The instructor อะไรก็ว่าไป ชายหนุ่มเจอที่ไหนครับนี่ฮะนี่ฮะของใครไม่รู้มาถึง a young man เห็นไหม
ผมเอง
แสดงว่าคำตอบของข้อนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้ นะ หรือว่ามันอยู่ข้างบนถ้าเจอข้างบนก็แสดงว่ามันจะอยู่ข้างบนด้วยแต่ถ้าไม่เจอมันจะอยู่ตรงนี้ The young man เห็นนะวิธีดูเป็นเราอ่านโจทย์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ่านตรงนี้ถ้าจะอ่าน อันนี้เลยเนี่ย มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็น เพราะว่าเสียเวลาอ่านข้อที่ 43 What happened to the young man at the end of story? End of story เราไปอ่านตอนใกล้จบ อะไรเกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนนั้น แสดงว่าเขาไปพูดเรื่อง spring ไม่ใช่เรื่องพญานาคนะครับคนละเรื่องกันนะครับเรื่องพญานาคไม่มีครับ ข้อสุดท้าย what would be the best title ข้อสุดท้ายเด็กต้องตั้งชื่อเรื่องให้เขาหน่อย ชื่อเรื่องหมายความว่ายังไงชื่อเรื่องก็คือ ทั้ง4อันเนี้ย
อ้าว
อันไหนใหญ่ที่สุด อันไหนครอบคลุมเรื่องมากที่สุด นะครับเอาครอบคลุมเรื่องนะฮะ หมายความว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดต้องอธิบายหัวข้อนั้น เนื้อเรื่องทั้งหมดต้องอธิบายหัวข้อนั้นพูดเรื่องนั้นเท่านั้นนะครับวันนี้ได้ทำอยู่4ข้อด้วยกันนะครับถึงข้อ44พอเข้าใจนะครับเชิญพร้อมแล้วพร้อมหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ50 นาทีแล้วนะครับห้ามเดานะครับฟีฟ่าห้ามเดานะครับ
ไม่เดาครับผมกำลังเคร่งแบบทำแบบเร็วที่สุดเลยตอนนี้
เดาไม่ได้นะ
ปิดเว็บไซต์แล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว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 
เร็วมากเลยเร็วมากเลย
ไหนเลยไหนเลยไหนเลยได้เลยได้เลย
ถ้าคนที่อ่านภาษาอังกฤษเก่งรู้เรื่องก็สามารถไปอ่านเนื้อเรื่องปืดเดียวเลยก็ได้นะครับแล้วก็มาทำข้อสอบเลยก็ได้ แต่วิธีนั้นจะเสี่ยงหน่อยเสี่ยงในการจำมา แต่ถ้าทำแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นหน่อย
นะครับ
เสร็จ2คนแล้วนะครับ
Quickly, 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 my friend, quickly,
quick quick quick
quickly, oh, quickly, my friend.
Reading เด็กก็พอใช้ได้ห้องนี้ถือว่า reading ดีอยู่ครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ดีเพราะว่าเวลาไล่หลังนะครับคนจะไปเอาเงิน5 ล้านบาท หวังรวยทางลัดแท้ๆ
ตกรอบแรกไป
หวังรวยทางลัดแท้ๆมันต้องเกี่ยวกับเน็ตด้วยไม่ใช่เหรอเน็ตต้องแรงด้วย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ใช่ครับเน็ตต้องแรง
สรุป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 
เน็ตนี่ปัญหาเลยครับอาจารย์
เน็ตต้องแรง
สรุปสรุปสรุป สรุปสรุปสรุป
ไปเลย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 
ใจเย็นๆรอเน็ตก่อน
ตึ๊ดตึ๊ด
อาริยัตสึเด
เสร็จแล้วครับ
สามคนโอปอ
ยังครับ ใกล้แล้วครับ
ครับ
Yeah, put it be yeah. เจ้าแมนโซชิมปี
สมมติเราอ่านโจทย์หมดแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาอ่านแปลตรงนี้เด็กจะได้ เห็นภาพถ้าเจอตรงไหนเราจะกลับไปตอบเลยนะครับ จะกลับมาในเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของการ reading ของข้อสอบ O-NET ของม.3 นะครับชุดที่1อาทิตย์หน้าจะจบ ชุดที่1ของปี60นะครับและเราจะเลือกปีอื่นมา ทำคู่กับการเรียนแกรมมาคู่กันไปด้วยพร้อมกับการแปลเพราะข้อสอบ O-NET ออกกลุ่มนี้ นะครับและเราจะไปเรียนในเนื้อหาของเด็กด้วยในหนังสือด้วยนะครับเพื่อเอาเกรด4ไว้ด้วยเดี๋ยวพ่อแม่ไม่พอใจนะครับ เราต้องรักษาสมดุลให้หมด ขึ้นม.3 อ่ะเสร็จแล้วนะครับโอปอยังไม่เสร็จนะลูก
เดี๋ยวข้อสุดท้ายแล้วครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ ธีรพัฒน์ไปไหนครับเนี่ยธีรพัฒน์หายนะเนี่ย
ยังอยู่ครับอาจารย์ผมยังอยู่
เสร็จหรือยังครับธีรพัฒน์
เสร็จแล้วครับ
เมื่อกี้แวบเข้ามาคนหนึ่งก็ออกไปอีกเจ้าคนหนึ่งที่มา เป็นโฆษกของพรรคเนี่ยไม่อยู่นะวันนี้โฆษกของพรรคครับ <laughs> โฆษกของพรรคคุณอะไรนะคุณฟู วันนี้
จะยังกา
ลาสองคนนะฮะวันนี้ไปต่างจังหวัดจังหวัดไหนอีกไม่รู้ โกปอเสร็จแล้วบอกนะครับ
แล้วครับ
โอเคครับคนที่หนึ่ง
ไปครูเฉลยเลยครูเฉลยเลย
ไม่คนที่หนึ่งแปลครับแปลครับเร็วๆครับมีเวลา5 นาที
โอ้ไม่นะ สฟิงซ์ ของกิซ่า
พิซซ่าในอียิปต์
ในอียิปต์
<laughs> ใจร้อนมากเลย
สูง20.2 20.22 เมตร
ครับ
อะไรอะอะไรวะพี่
อะไรวะ
Stone figure feature
ความสูงของหิน Figure of Lion with a head of
รูปอะไร รูปอะไร
รูป
human เป็น
รูป
หัวเป็นหินของคนตัวเป็น
หัว ตัวเป็นสิงโต
โตหัวเป็นคน
หัวเป็นคนครับ
ตัวเป็นคนตัวเป็น
ตัวเป็นสิงโตฮะเออ
สิงโต
ใช่
lion with a head of human นะครับ
ใช่ใช่ครูใช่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 
โอเคนะครับต่อไปครับโครงสร้าง
โครงสร้างของสฟิงซ์
โครงสร้างของสฟิงซ์อีทอะไรวะ
เป็น passive voice
อะไรวะเอ็น
คือ
passive voice ที่เราเรียนมา
ถูกตัด
ถูกสร้างถูกตัด
ถูกตัด
ตัด
ถูกตัด
จากหิน
เป็น entire out of rock ตัดออกเกินที่จะไปตัดละ
ตัดออกจากหิน
โครงสร้างนะครับของสปริงถูกตัดทั้งหมดเลย
อ้าว มันออกถูกแล้ว
out of rock
บางคน
คือสร้างมาจากหิน
อ้าว
ถูกตัดสร้างมาจากหิน <laughs> ต่อไป
คนเชื่อ ว่า
คนบางคนไม่เชื่อว่ามันมีพื้นที่ที่ซ่อนไว้ด้านในอยู่
มีพื้นที่ข้างใน
ผู้คนบางคนสามารถเข้าไปได้แต่ว่าไม่มีใครเย็ดเปล่า
เดี๋ยวหน้าของเขาของเขาของเขา
ของเขา
เออมึงรีบแปลสิ
ยานะหอยเตอร์
และผู้คนบางคนสามารถเข้าไปได้แต่ยังไม่มีใครค้นพบทางเข้าเรื่องราวมากมายถูกกล่าวเกี่ยวกับสฟิงซ์ผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตและมีลักษณะคล้ายมนุษย์ของความ
เอาต่อไปคอมพิวเตอร์ ครับ
ใช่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 
แข็งแกร่งและสติปัญญา
สุดยอดสุดยอดต่อไปให้เขาแปลบ้าง
ใช่ใช่ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ
ของใคร
ชายหนุ่ม ผู้ที่หลับ
ฟรี
ถัดจากไอ้สฟิงซ์ที่ใหญ่โต
ผู้ที่อะไรผู้ที่หลับ fell asleep
เออใช่หลับ
นอนหลับนอนหลับ
นอนหลับถัดจาก
อยู่ใกล้ๆกับ
เกตสฟิงซ์
ไอ้ผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ชายคนนั้นไปล่าสัตว์มาในวันนั้นและเขาเหนื่อยมาก
โอเคโอเคต่อไปครับ
สร้างห้องรอเลยสร้างห้องรอเลย
ในขณะที่เขาหลับอยู่ ชายคนนั้นเขาฝันว่าเขาเป็นคิงของ
เฮ้ยเป็นซาร่าเว้ยโมเมดซาร่าเลยเว้ย
เฮ้ย
Kings of Egypt
ถ้าเขา เคลียร์อะไรวะอเว
ทำความสะอาด
ทราย
ทำความ
ทำความ
ความ
สะอาด
สะอาด
สะอาดทะเลทราย
ทะเลทราย
ที่
ที่อะไรวะ
ที่มันคุมสฟิงซ์
ที่มัน คุมสฟิงซ์
คุมสฟิงซ์
ถ้ากวาดทรายออกจากตัวสปริงเขาจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินโอ้โห น่าสนใจน่าสนใจอยากรู้มากเลยแต่
แต่เรื่องแปลกไม่มีที่สิ้นสุด
ครับครับ
คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กชายทำความสะอาด ทรายห่างจากสฟิงซ์
หรือไม่
หรือไม่ เขากลายเป็นราชาแห่งอียิปต์หรือไม่
สุดยอดสุดยอด
ดูเหมือนจะไม่มีใครรู้
โอ้แปลดีเว้ย
สวยเน็ตสวยสวย
กลัวฟีฟ่าโกรธนะ
เมื่อเวลาผ่านไป
เอาของใครของใครของใคร
ลมเอ้ย
เฮ้ยอาร์มเร็วอาร์ม
ของใคร
เมื่อเวลาผ่านไป
เพลินอะไรมันจะเพลินอะไรนักหนาแบบพอ
จะไปอาร์มวะเออ
อะไร
แปลได้เนี่ยเอาใหญ่เลย
ลมและทราย
ลมและทรายได้ทำลาย
ถูก
ไอ้จมูกของสฟิงซ์
อะไรวะ เออ เออเออ
อ่า อะไร as well as the other area รวมถึงส่วนอื่นของพื้นที่ด้วย
ลมมันกวาดทรายออกจนเห็นจมูกของสปริงใช่ไหมฮะเห็น
สฟิงซ์
ครับ
ตัวสปริงแล้วกัน
อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาได้
ทำอีกแล้ว
บูรณะ ทำให้มันดูเหมือนเดิมอีกครั้ง
However, it is being restored. It now being restored to look much like it.
แดน ฮาเป็นไหม
เออเขาไม่เก่ง
โอเค โอเค
Heaven เขาไม่เก่ง Heaven ไม่เก่งเลยไม่เก่งเลย
ครับ ก็แปลกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวสปริงตอนนี้ก็ถูกบูรณะกลับมา
แล้วแต่แบนเลยแบนเลย
โอเคครับ เนื้อเรื่องหลักๆของเรื่องนี้คือเกี่ยวกับ
อ่ะ statue statue statue
เชื่อ เชื่อ
สติเจอร์สติเจอร์
statue ปั้น
statue รูปปั้นนะครับ
รูปปั้นนะครู
สี่สี่
ข้อสี่
ว่าสี่อะ
สี่สี่
นะครับ ต้องเป็นรูปปั้นนะครับสปริงคือรูปปั้น
ครับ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 ต่อครับต่อ
ดรีมเหรอสามเหรอสาม
เรื่องจริงคือ
เออ
ดรีม
เออเออข้อสอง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 
ดรีม ฮิต
ข้อสองนะครับ
วันนั้นมันทำให้เขาเหนื่อยมาก
ถูก
มันเหนื่อยเขาเหนื่อยจากการล่าสัตว์ครู
พอแล้ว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  ข้อสามครับ ข้อสี่
กูกลัวกูกลัว
ข้อนี้ตอบอะไรวะข้อนี้
เคลียร์เหรอ หนึ่ง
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 หนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งว่า
ใช่อาจจะหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเคลียร์ทรายออกจากสฟิงค์ได้อาจจะทำให้เขาได้เป็น
โอ้ มันจะกลายเป็นราชา
คิงใช่แล้วเขาก็จะออกมาเคลียร์แต่ก็ไม่มีใครรู้ฉะนั้นตอบข้อหนึ่ง
ใช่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 
ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งครับ clear sand from the spring นะฮะอาจจะ
59แล้ว
ทำข้อสามครับ43ครับ
ข้อสี่ครับยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้ ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจบยังไงครู
ใช่ใช่ still unknown ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ไม่มีประวัติต่อนะครับ ลึกลับอยู่ก็สุดท้ายครับ
ไม่หนึ่ง
ข้อ
ชื่อเรื่อง
ก็สามอ่ะครู
สาม
ตั้งชื่อ
สาม
สามสาม
เรื่องว่า
สามหรือเปล่าสามสามแหละ
สามสาม
Sphinx และก็เรื่องราวของสฟิงซ์
เรื่อง
ใช่ครู
เป็นหลัก
โอเค
ใช่เลย
นะครับ
ครูจบครับสวัสดีครับบาย
ใช่เลย
ใครถูกทุกข้อครับ
บายบายบาย
ถูกครับผมถูกทุกข้อครับ
ถูกถูกครับถูกครับถูกครับ
โอเคครับเจอกัน
ข้อมีข้อหนึ่งครับ
ในครั้งต่อไปนะครับ เด็กมีธุระเยอะครับวันนี้ครับ ไม่กล้าพูดว่าธุระอะไร เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
กินข้าวเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกไงวะอื้อ
มันกดออกไม่เป็นนะโว้
ไม่มีโอกาสถามเลยในวันนี้ โอเคนะครับ นี่คือ การเรียนการสอนของพวกกลุ่ม Gifted จริงๆแล้วมีอยู่ 7-8 คน 9 คนด้วยซ้ำ วันนี้ก็ติดธุระพอสมควรอยู่นะก็ได้ประมาณนี้ได้เรื่องของ tense ด้วยนะครับ ว่าในเรื่องของ present simple tense ทั้ง active และ passive voice past simple tense ทั้ง active และ passive voice แล้วก็ วันนี้ได้เพิ่มเติมอีกหนึ่ง tense คือ present continuous ทั้ง active และ passive voice หนังสือที่ใช้เรียนในวันนี้ในคอร์สนี้ก็คือหนังสือ TOEIC นะครับ ใช้ข้อสอบ TOEIC เป็นแม่แบบวัดเด็กๆทั้งหลายด้วยถือว่าเก่งขึ้นมาเยอะเรื่องการปรงการแปลเนี่ยผมท้าได้เลยว่าเด็กกลุ่มนี้ของผมเนี่ยเรียนมากับผม 3 ปีแล้วนะ เข้าปีที่ 3 เนี่ยเก่งพ่อแม่สบายมากเลย แต่แกรมมายังหลุดอยู่บางคน เพราะว่าทิ้งไปนานก็คือเวลาเรียนไปด้วยก็ทิ้ง <laughs> ไม่ค่อยได้จำมา แต่ถือว่าทบทวนแป๊บเดียวก็จำได้ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นก็คือกลุ่มที่มีความคาดหวังสูงสำหรับผมและก็ผู้ปกครองด้วยเช่นกันนะครับ สอนทุกห้องเราก็หวังว่าเด็กจะได้ประสบการณ์ได้หลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้นกับชีวิตของพวกเขาเพราะนั้นเช่นเดียวกันกับชุดนี้ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ เยอะขึ้นเหมือนเช่นเคยนะครับ ได้ศัพท์เพิ่มขึ้นได้อะไรเพิ่มขึ้น ข้ามขั้นไปจากม.3 ธรรมดาไปเรียน TOEIC เลย ถึงแม้ระยะทางมียาวไกลจาก 4 5 6 ก็ตาม แต่ครั้งนี้ก็จะเน้นสอนในเรื่องของข้อสอบโอเน็ตด้วย ทักษะในการอ่าน ทักษะในการแปล ก่อนหน้านี้ให้แปลเราแปลลิเวอร์พูลชนะนั่นก็คือแปลในเรื่องของ หนังสือพิมพ์ The Observer เด็กแปลได้หมดนะฮะแต่ก็เปิดศัพท์ในบางศัพท์เพราะว่าศัพท์ยากก็เปิดศัพท์แล้วก็แปลได้ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเด็ก มีความขยันเรียนเยอะสบายมากนะครับไม่ต้องห่วงเลยดีมากแม้จะเรียนออนไลน์ก็ตามไม่มีผลอะไร Nothing is being the obstacle of learning through online. Everything is going on smoothly นะครับสบายมากเลยเพราะนั้นอย่าคิดว่าเรียนความจริงเรียนออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้จริงๆหลายคนมักจะหาเหตุผลครับจิปาถะเข้ามาอินเทอร์เน็ตไม่ดีถ้าผมตอบผมก็ว่าคุณก็ต้องพัฒนาอินเทอร์เน็ตให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง นะครับเด็กอาจจะไม่ใส่ใจมันอยู่ที่คนสอนด้วย ถูกไหมฮะก็จะอ้างไม่ได้เด็กบางคนยากจนจะไปคอยทำไมคนยากจนใช่ไหมคนที่มีก็ต้องเรียนไปเพราะไม่ได้หมายความว่า คนจะเท่ากันหมด เหมือนนิ้วมือ5นิ้วยังไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นคนที่ได้เรียนก็เรียนก็ธรรมดา แต่ว่าหาโอกาสให้เขาได้เรียนมากที่สุดเท่านั้นเองที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณเพราะฉะนั้น ไม่มีเหตุผลที่จะเอามาอ้างว่าการเรียนการสอน มันจะต้องเพราะจะให้ทุกคนเท่าเทียมกันหมดท่านหวังไปเถอะเหมือนกับผู้พิพากษาคนหนึ่งที่บอกว่าจะต้องให้ฝุ่นหายจากประเทศไทยไปหมดค่อยสร้างรถไฟความเร็วสูง ความคิดล้าหลังสุดๆไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศอย่างนี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นการขัดขวางความเจริญอย่างมากด้วยอคติส่วนตัวเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกับการเรียนออนไลน์ถ้าบางคนคิดอย่างนั้นอยู่ว่าเพราะนั่นเพราะนี่อยู่ท่านก็เหมือนกับผู้พิพากษาบางคนที่มีความคิดมีอคติเต็มไปหมดนั่นเองเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนไม่มี obstacle ใดๆทั้งสิ้นสามารถอ่านได้อินเทอร์เน็ตดีไม่ดีไม่เป็นปัญหาที่สำคัญถ้าติดธุระอยู่ ท่านยังสามารถกลับมาฟังมาอ่านได้ในภายหลังอีกด้วยเพราะมันอยู่ยั้งยืนยงต่างจากเรียนในห้องเรียน พูดครั้งเดียวหายไปหมดเลยรู้ได้ยังไงว่าสอนในห้องเรียนเด็กจะสนใจ ถ้าผู้สอนไม่ เจ๋งพอเด็กก็ไม่สนใจอยู่ดีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจอย่างนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองด้วยมี motivation ไหมในหลายอย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนออนไลน์หรือสดๆไม่มีปัญหาสำหรับ คนที่อยากเรียนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ